อี พี สอง เราก็จะมา หาร หา หาสัดส่วนนะคะ เราวัดไซส์เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็จะมาหา สัดส่วนนะคะ อ่าคือเริ่มเลยนะคะ อันนี้หลักสูตรของการ สร้างนะคะ สร้าง กระโปรงนะคะ สร้างแบบกระโปรงนะคะ <laughs> โอ้ยหมวก <laughs> บังผมเนี่ยทุกคน ผมผมไม่สวยก็เลยบังผมนิดน้อยเนาะ เพื่อไม่ให้ เพื่อให้ยังสาวเสมอเนาะประมาณนั้น <laughs> อ้าวนะคะ เริ่มนะคะ เราเอาเอวนะคะ เราเอาเอวผู้สาวนะคะ เอวหกสิบสี่เซนนะคะ หกสิบสี่เซนเทียบก็ประมาณ ยี่สิบห้านิ้วนะคะ อันนี้ไม้บรรทัดนี้หกสิบ ก็ยี่สิบสี่นิ้วเนาะ ถ้าหก ถ้าหกสิบสี่ก็ประมาณยี่สิบห้านิ้วครึ่งประมาณนี้นะคะ มา เรามาหารหาสูตรของการสร้างแบบกันนะคะ นี่คือสำคัญหัวใจสำคัญของการสร้างแบบก็คือ การหาสัดส่วนของไซส์ของผู้ที่จะมา ตัด นะคะ ลูกค้าว่างั้นเถอะเนาะค่ะ นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีไหม นะคะ เอวหารสี่นะคะ สูตร สร้างแบบกระโปรงฟังชัดๆนะคะ มือใหม่หัดสร้างแบบนะคะ ฟังชัดๆ โอ้ยดูยายใส่หมวกปิดผมงอก <laughs> เอา เอวรอบเอวหารสี่จ้า รอบเอวหารสี่นะเราจะพาหารเนาะ อะ หกสิบสี่นะคะ เอา หกสิบสี่หารสี่นะคะหารสี่นี่ให้ดูเลยนะ ให้ดูวิธีหารเนี่ย สี่หารสี่นะคะสี่หารตัวแรกหารนี่ก็จะหารตัวแรกเนาะสี่หนึ่งเป็นสี่นะคะ แล้วก็เราก็มาลบกันสี่ลบหกเหลือสองนะ เหลือสองนะคะ แล้วยกสี่ลงมานะคะ ยกสี่ที่อยู่หลักหน่วยนี้ลงมาหาสองเนาะเป็นเหลือเป็นเหลือยี่สิบสี่นะคะ หารเรามาหารหลักหน่วยทีนี้นะคะ เรามาหารหลักสิบอีกทีนี้นะคะ เมื่อกี้เราหารหลักหน่วยไปแล้วเนาะ อ่ะ เอาใหม่เดี๋ยวจะงงนะ อ้าว หกสิบสี่นะคะเอวหกสิบสี่ หารสี่ สี่หนึ่งเป็นสี่ ก็ได้หนึ่งนะคะ ผลลัพธ์ได้หนึ่ง ยกลงมาสี่ มันเป็นหกใช่ไหม แล้วก็สี่ลบหกเหลือสองนะคะ สี่อยู่หลัก หน่วย ยกลงมา ยกลงมาเป็นยี่สิบสี่นะคะ เป็นยี่สิบสี่ เสร็จแล้วก็มาหารอีกทีหนึ่งนะคะ สี่ สี่หนึ่งเป็นสี่ สี่สองเป็นแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่นะคะ ได้หกนะคะ สี่หกยี่สิบสี่ ลงตัวเลยนะคะ ไม่มีเศษส่วน ไม่มีเศษส่วนเลยนะทุกคน ไม่มีเศษ ไม่มีจุด ไม่มีขีด ลงตัวเลยนะคะนะคะ ทีนี้ก็ เราก็ได้แล้วนะ สิบหกนะคะ เราก็ติ๊กจดไว้ สิบหกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา หาร สะโพกกัน ก็เลยหลักสูตรเดียวกันนะคะ สมมติเนาะ เอ เอ สะโพกแปดสิบนะคะ แปดสิบ แปดสิบ คลิปนี้จะยาวไปไหมคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะไม่มีใครสนใจดูเนาะ ถ้าใครสนใจก็แวะชมได้นะคะ กดแชร์ไว้ดูนะคะเพื่อนๆ